ใจหยุดในศูนย์กลางฐานที่7เหนือสะดือ2นิ้ว การทำสมาธิเขาทำกันด้วยใจเพราะฉะนั้นนะ ขั้นแรกก็ให้เราปล่อยใจ หนูนั่งไป ปล่อยใจ ทำใจให้ว่างให้ใสให้สบาย แล้วให้น้อมใจทำไปตามคำอธิบายทุกขั้นตอน ในขั้นแรกก็ให้เราสำรวมกายคือนั่งสมาธิ เอาเท้าฝาทับเท้าซ้ายอย่างที่บอก มือฝาทับมือซ้าย <coughs> นิ้วชี้มือขวาจดเหมือนมือข้างซ้ายตั้งกายตรงคือนั่งตัวตรงตรงแล้วก็ไม่ต้องเกร็งตัวแล้วก็อย่าให้กายเคลื่อนไหว <coughs> ถ้ากายเคลื่อนไหวแล้วใจมันจะเคลื่อนไปตามกายต่อจากนั้นก็ให้หลับตา การที่ให้หลับตาก็เพราะว่าเราไม่ต้องการจะให้รูปภายนอกเป็นเหตุทำให้ใจของเราเนี่ยต้องไปเกาะไปติดอยู่กับสิ่งที่เราเห็น เราก็ไม่สามารถที่จะน้อมใจเข้ามาในศูนย์กลางกายได้ จึงให้หลับตาเสีย ต่อจากนั้นก็ให้สำรวมใจคือพยายามทำใจของเราให้หยุดนิ่งเป็นจุดเดียวกัน การที่เราจะทำใจให้หยุดนิ่งเป็นจุดเดียวกันได้นั้นเราก็จะต้องปล่อยต้องวางภาระธุระทางใจทั้งชั่วขณะ ขณะที่เรากำลังมานั่งสมาธิอยู่นี้ให้เราปล่อยวางเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาแล้วในอดีตอย่าเก็บเอามาคิด หรือจะเป็นกิจการงานใดๆก็ตามที่เราเคยทำค้างที่แล้วมา อย่าเอามานึกถึง หรือจะเป็นวิชาความรู้ที่เราเคยได้ร่ำเรียนศึกษามาก็ตาม จะเป็นทางโลกก็ตามหรือจะเป็นทางธรรมก็แล้วแต่ขณะที่เรากำลังมานั่งสมาธิอยู่นี้ให้เราปล่อยวางเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นเสียหมด ความโกรธความเกลียดหรือความรักก็ไม่ให้มีในใจให้ปล่อยไป ให้ปล่อยวางจนใจของเราว่างว่างจากความคิดทุกสิ่งทุกอย่างคิดดีคิดชั่วอะไรไม่คิดทั้งนั้นปล่อยไปหมด ในเมื่อเราปล่อยวางจนใจว่างได้แล้วก็ให้กำหนดดวงนิมิตให้กำหนดก็คือให้นึกนั่นแหละให้นึกเอาดวงนิมิต การที่ให้นึกเอาดวงนิมิตขึ้นมานั้นก็เพื่อจะให้เป็นหลักยึดของใจ เพื่อจะให้เป็นที่ตั้งของใจเพื่อจะให้เป็นที่รองของใจเพราะว่า ใจคนเรามีธรรมชาติอยู่อย่างชอบดิ้นรนสับสายไปในอารมณ์ต่างๆดีบ้างไม่ดีบ้าง ใจของเราเนี่ยชอบไปเกาะไปเกี่ยวไปยึดไปถืออยู่ตลอดเวลา เราจะบังคับใจให้หยุดนิ่งเป็นจุดเดียวกันไม่คิดอะไรแต่ถ้าเราไม่หาหลักให้ใจเกาะแล้วมันก็ยากที่จะบังคับใจให้หยุดนิ่งเป็นจุดเดียวกันได้เพราะฉะนั้นเราจึงต้องกำหนดดวงนิมิต และดวงนิมิตที่เรากำหนดขึ้นมานั้นให้กำหนดเป็นสีขาว นะ สีขาวใส เป็นเนี่ยเราก็น้อมมาดวงนิมิตใสไปหยุดอยู่ที่ฐานที่หนึ่งนั่นเองคือที่ปากช่องจมูกหญิงให้กำหนดที่ปากช่องจมูกข้างซ้าย ชายให้กำหนดที่ปากช่องจมูกข้างขวา ให้หยุดอยู่ตรงนั้นเป็นจุดเดียวกัน ไม่ให้ล้ำเข้าไปข้างในแต่ก็ไม่ให้เหลื่อมออกมาข้างนอก ให้อยู่ในตรงกลางในวางกึ่งกลางของจมูกพอดี ในเมื่อเอาใจอยู่นิ่งเป็นจุดเดียวกันแล้วก็นึกก็เห็นเป็นดวงแก้วสีขาวใสให้เกิดขึ้นที่ตรงนั้น ดวงแก้วสีขาวใสนี้เขาเรียกว่าอุคคหนิมิตหรือบริกรรมนิมิตเป็นนิมิตที่เรานึกขึ้นมา กำหนดขึ้นมาเพื่อให้เป็นเครื่องหมาย เพื่อให้ใจของเราได้เกาะได้เกี่ยวได้ยึดได้ถือใจจะได้ไม่แลบไปรับอารมณ์อื่นหลวงพ่อบอกว่าบริกรรมมาภาวนากับบริกรรมมานิมิตเนี่ย <coughs> เป็นของคู่กันให้ทำไปพร้อมๆกัน ในเมื่อเรามีอุคคหนิมิตหรือบริกรรมนิมิตเป็นดวงแก้วสีขาวใสแล้ว เราก็จะต้องมีบริกรรมมาภาวนาคือให้ภาวนาว่าสัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง3 ครั้งพร้อมกับค่อยๆเลื่อนดวงนิมิตจากฐานที่หนึ่งไปทางช่องจมูกหญิงซ้ายชายขวานะจากฐานที่หนึ่งเรานึกเลื่อน ไปยังฐานที่สองฐานที่สองก็อยู่ที่เพลาตาหรือว่าหัวตา ให้ไปหยุดนิ่งตรงนั้นหยุดนิ่งเพื่อพักใจ เพื่อสำรวจใจดูว่าเวลานี้ใจของเราเนี่ยยังรวมกันอยู่หรือเปล่า ถ้าใจเรารวมเป็นจุดเดียวกันพอหยุดนิ่งสนิทกรึกให้เป็นดวงใสถ้าเรากรึกเห็นดวงใสได้ก็แสดงว่า ใจของเรารวมเป็นจุดเดียวกัน เราก็หยุดนิ่งในกลางดวงใสมันก็จะเห็นดวงชัด ชัดจนติดตาติดใจคือเรานึกให้เห็น การที่เห็นเนี่ยมันเห็นด้วยใจที่เรากำหนดนึกนะไม่ใช่เห็นด้วยสายตากายมนุษย์ ตากายมนุษย์เนี่ยหลับแล้วก็มองอะไรก็ไม่เห็นเพราะฉะนั้นอย่าเอาสายตากายมนุษย์ไปเพ่งถ้าเพ่งแล้วมันจะปวดตาปวดศีรษะประเดี๋ยวสมาธิก็ไม่มีอย่าใช้ เราว่าเห็นด้วยใจกำหนดให้เห็นจนติดตาติดใจดีแล้วต่อจากนั้นก็ให้ภาวนาอีก3 ครั้งว่าสัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง3 ครั้งพร้อมกันค่อยๆเลื่อนดวงนิมิตจากฐานที่2ไปยังฐานที่3อยู่ที่จอมประสาท ให้ไปหยุดนิ่งตรงนั้น <coughs> หยุดนิ่งให้สนิทกรึกให้เป็นดวงใส ใจหยุดนิ่งกลางดวงใสเห็นดวงชัดชัดจนติดตาติดใจคือเราเห็นพอเห็นชัดนี่แล้วต่อจากนั้นก็ให้ภาวนาอีก3 ครั้งว่าสัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง3 ครั้งพร้อมกับค่อยๆเลื่อนดวงนิมิตจาก ฐานที่3ไปยังฐานที่4ฐานที่4อยู่ที่ปากช่องเพดานให้ไปหยุดนิ่งอยู่ตรงนั้นหยุดนิ่งให้สนิทกรึกให้เป็นดวงใส <coughs> ใจหยุดนิ่งในกลางดวงใสให้เห็นดวงให้ชัด พอเห็นชัดดีแล้วต่อจากนั้นให้ภาวนาอีก3 ครั้งว่าสัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง3 ครั้งพร้อมกับค่อยๆเลื่อนดวงนี้จากฐานที่4ไปยังฐานที่5ฐานที่5ก็อยู่ที่ปากช่องคอให้ไปหยุดนิ่งตรงนั้นหยุดนิ่งให้สนิทกรึกให้เป็นดวงใส ใจหยุดนิ่งในกลางดวงใสให้เห็นดวงให้ชัด พอเห็นชัดดีแล้วต่อจากนั้นก็ให้ภาวนาอีก3 ครั้งว่าสัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง3 ครั้งพร้อมกับค่อยๆเลื่อนดวงนี้มีจากฐานที่5ให้ดิ่งลงไปกลางตัวไปยังฐานที่6ฐานที่6นี่อยู่ตรงสะดือซ้ายทะลุขวา หน้าทะลุหลังกึ่งกลางเป็นกากบาท ให้เอาใจไปหยุดนิ่งตรงกลางของกากบาทนั้นหยุดนิ่งให้สนิทกลึกให้เป็นดวงใส ใจหยุดนิ่งกลางดวงใสตรงกลางของกากบาทให้เห็นดวงให้ชัด พอเห็นชัดดีแล้วต่อจากนั้นก็ให้ภาวนาอีก3 ครั้งว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังภาวนาที่เราภาวนาไปเรื่อย นะแล้วก็เลื่อนมาจากนะฐานที่6ลอยเข้ามาเหนือสะดือประมาณ2 นิ้วตรงนั้นเป็นฐานที่7ตรงนั้นเป็นที่สุดลมหายใจ <coughs> เวลาเราหายใจเข้าไปเนี่ยลมหายใจจะไปหมดในบริเวณฐานที่7ตรงนั้นเป็นที่ประชุมของธาตุทั้ง4มีศูนย์อยู่5 ศูนย์ข้างขวาเป็นธาตุดินข้างหน้าเป็นธาตุน้ำข้างซ้ายเป็นธาตุลมข้างหลังเป็นธาตุไฟ ตรงศูนย์กลางนี่เป็นอากาศธาตุว่าง ให้เราเลื่อนเอาเครื่องหมายใสสะอาดที่เรากำหนดนึกและเลื่อนมาเป็นระยะระยะให้มาหยุดนิ่งตรงศูนย์กลางอากาศธาตุหยุดนิ่งให้สนิทกรึกให้เป็นดวงใส ใจอยู่นิ่งกลางดวงใสเห็นดวงชัดพอเห็นชัดดีแล้วต่อจากนี้ไปเราไม่ต้องขยับเขยื้อนเลื่อนใจไปไหนอีกแล้วให้หยุดนิ่งตรงศูนย์กลางอากาศธาตุแห่งนี้เป็นแห่งเดียว ไม่ให้เลื่อนไปข้างซ้ายไม่ไปข้างขวาไม่ไปข้างหน้าไม่ไปข้างหลังและไม่ลังเลไม่สงสัยด้วยประการใดทั้งสิ้นทำใจหยุดนิ่งตรงกลางวางเฉยเป็นอุเบกขา ไม่ยินดีไม่ยินร้ายไม่ตื่นเต้นไม่ดีใจไม่เสียใจแล้วก็ไม่ตกใจ ทำใจอยู่นิ่งกลางดวงใสๆตรงศูนย์กลางอากาศธาตุแห่งนี้ <coughs> แล้วก็ภาวนาว่าสัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง ภาวนาเรื่อยแต่คราวนี้ไม่ต้องนับนะว่ากี่ครั้งภาวนาไปเรื่อยๆหลายๆครั้งจะเป็นร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้งแสนค่ะก็ภาวนาอยู่อย่างนี้แหละแต่การภาวนาอย่าให้เร็วเกินไปนะแต่ก็อย่าให้ช้าเกินไปพยายามทำให้พอดีพอดีทำแล้วให้สบายใจขณะที่เราภาวนาสัมมาอรหัง สัมมาอรหังอยู่นี้เราต้องมีสติ ต้องสำรวมต้องระวังอย่าให้จิตเราเนี่ยเผลออย่าให้จิตเราเนี่ยแลบออกไปรับอารมณ์อื่น จิตของเราต้องจดจ่อเกาะเกี่ยวอยู่กับดวงแก้วสีขาวใส อยู่ตรงศูนย์กลางอากาศธาตุนะและดวงแก้วสีขาวใสเนี่ยจะใสหรือไม่ใสนะมันอยู่ที่ใจของเรา ถ้าใจเราใส ดวงนี้ก็ใส <coughs> ถ้าใจเราไม่ใสดวงนี้มันก็ไม่ใส เพราะฉะนั้นเราก็พยายามทำใจให้ใส ดวงนี้จะได้ใสไปตามนะฮะจะมีหรือไม่มีมันก็อยู่ที่ใจ ใจเราคิดว่ามีก็มีถ้าเราคิดว่าไม่มีมันก็ไม่มีนะเพราะว่าดวงแก้วสีขาวใสนี้เขาเรียกว่าอุคคหนิมิตหรือบริกรรมนิมิตเป็นนิมิตที่เรานึกขึ้นมา กำหนดขึ้นมาเพื่อให้เป็นเครื่องหมายเพื่อให้ใจของเราได้เกาะได้เกี่ยวได้ยึดได้ถือใจจะได้ไม่แลบไปรับอารมณ์อื่นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดว่า มีดวงแก้วสีขาวใส หยุดนิ่งตรงศูนย์กลางอากาศธาตุ <coughs> ในเมื่อเราหยุดนิ่งตรงศูนย์กลางอากาศธาตุแล้วเราก็ไม่ต้องลังเลไม่ต้องสงสัยนะว่าหยุดลงไปมันถูกศูนย์กลางอากาศธาตุหรือเปล่า ถูกศูนย์กลางกายหรือเปล่าไม่ต้องสงสัย วางใจเราไปเลยที่สุดลมหายใจนั่นแหละคือศูนย์กลางอากาศธาตุและศูนย์กลางอากาศธาตุกับศูนย์กลางกายเนี่ยมันเป็นศูนย์เดียวกันนะฮะฐานที่7เหนือสะดือ2นิ้วหรือว่าสุดลมหายใจก็ที่ตรงนี้แหละเพราะฉะนั้นในเมื่อได้ศูนย์กลางอากาศธาตุหรือว่าศูนย์กลางกายแล้วแล้วก็วางใจนิ่งเฉยลงไปนิ่งให้สนิทกรึกให้เป็นดวงใส ใจอยู่นิ่งกลางดวงใสให้เห็นดวงให้ชัด ให้ติดตาให้ติดใจเดี๋ยวก็หยุด หยุดในหยุดหยุดในหยุดหยุดในหยุดหยุดคิดนะไม่ใช่หยุดหายใจนะหายใจตามปกติ อะไรจะส่งมาให้เราคิดเราไม่คิดเราไม่รับ เราหยุดหมดแต่ธรรมชาติของใจคนเรามันชอบคิดนะพอบังคับไม่คิดเท่านั้นมันก็จะมีอาการ ใจเต้นใจสั่นใจไม่นิ่ง ในเมื่อบังคับไม่คิดได้ก็ต้องบังคับไม่ให้เต้นไม่ให้สั่นจึงใช้คำว่าหยุดในหยุดหยุดในหยุดพร้อมทั้งนิ่งในนิ่งนิ่งในนิ่งเข้าไปในกลางยึดดวงแก้วสีขาวใส เป็นแกนกลางไว้แล้วก็เข้าไปในกลาง กลางของกลางกลางของกลางกลางของกลางเข้าไปเลยกลางของกลางก็คือกลางของหยุดกลางของนิ่งเข้าไปถ้าเข้ากลางของกลางได้จะไม่มีอะไรเลยว่าง ที่เราทำอย่างนี้เราต้องการให้ใจเราว่างต้องการให้ใจนี่ไปพบกับความว่างเพราะในกลางมันไม่มีอะไรมันมีแต่ความว่างเข้าไปเถอะ ได้อารมณ์แล้วได้กลางก็เข้ากลางพอกลางของกลางจิตมันก็ว่างว่างสว่างพอได้อารมณ์ว่างเข้ามาในกลางของว่างก็มีว่างเข้ากลางจึงใช้คำว่าว่างในว่างว่างพอว่างในว่างว่างไปว่ามันเหมือนเลขหนึ่งมันจะหมุนจะ หมุนฝานะอย่าไปหมุนออกนะออกอ่างไม่เอาออกอ่างไปทางซ้ายเป็นของมารทางขวาหมุนฝาของกลางของกลาง จิตจะเข้ากลางของกลางจิตจะสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นมันไม่ยอมรับอารมณ์ให้ต่ำแล้วเข้ากลางของกลางว่างไปว่างใสในใสใสละเอียดใสละเอียดละเอียดนิ่งกลางของกลางใสใสปล่อยยาไปเลยเข้ากลางของกลางเข้าไปหาต้นต้นของต้นต้นในต้นเสาเข้าไปต้นในต้นต้นในต้นพอสุดเลยเองต้นด้านเขาเรียกว่านิพพานนิพพานคือดับจากกิเลสไปดับยาไปหาละเอียดเข้าไปนิพพานในนิพพานนิพพานพอสุดละเอียดก็มีรู้มีญาณเป็นพระเรียกว่าตรัสรู้เข้าไปเถอะในตรัสรู้พอตรัสรู้ตรัสรู้ละเอียดเข้าไปจนสุดรู้สุดญาณของต้นธาตุในนิพพานเข้านิโรธ ก็ไปเดินนิโรธสมาบัติสมาบัติในโรธนะคือดับหยาบไปหาละเอียดเข้าไปละเอียดไปละเอียดไปจนสุดละเอียด เห็นเป็นสุดเข้าไปกลางของสุดมีสุดเข้าไปกลางของสุดจึงใช้คำว่าสุดในสุดสุดไปสุดไปสุดไปจนหมดเข้าไปกลางของหมดหมดไปหมดไปจนไม่มีเป็นว่างเข้าไปในกลางของว่างว่างไปว่างเปล่าดับรับเป็นแก๊สกดพอเป็นแก๊สเป็นอัศนีกินแวบโล่งใสขยายวับ เป็นจักรวาลเลยทุกจักรวาลมีเท่าไหร่ กลางของกลางนี้ผ่านปลายธาตุกลางของกลางธาตุเนี่ยนิพพานภพสามครับภพสามมีกรรมภพรูปภพอรูปภพนะปลายธาตุนิพพานภพสามโลกันนรก โลกันเดินละเอียดเดินเป็นเซฟเซฟนี่กินไปแล้ว ประสาทรวมธาตุธรรมแล้วก็เดินเครื่องธาตุเครื่องธรรมเข้ากลางหาต้นธาตุต้นธาตุต่อลงไปจองถนนเริ่มเดินหมุนฝานจัวหมายความว่าไม่ใช่ถนนไม่ใช่ถนนแผ่นดินแบบนี้ถนนพระนิพพานพระพุทธเจ้ากายใส จองรวมพระธาตุธรรมกายพระพุทธเจ้า เราเข้าไปในธาตุธรรมของพระเจ้ากายเป็นแก้วใจเป็นแก้วกายเป็นพระสองถนนพิสดารไปหันถ้าเป็นเถา เถาของเราเนี่ยกับเถาพระเจ้าเป็นเถาเดียว มนุษย์ถึงรหัสน่ะเป็นเถามนุษย์หยาบละเอียดเทพหยาบละเอียดพรหมหยาบละเอียดอรูปพรหมหยาบละเอียดธรรมกายโคตภูหยาบละเอียดพระโสดาหยาบละเอียดสกิทาคาหยาบละเอียดอนาคาเป็นอรหัต9 คู่ 18 กายปั๊บ ไปเถา สุดเท้าละเอียดหมุนฝาเข้าไป เป็นชุดชุดของพระหัตถ์ในกลางของชุดชุดในชุดสุดละเอียดเป็นชั้นใสขยาย ในชั้นมีตอนตอนพระหัตถ์ในตอนมีภาคในภาคพืชในพืชพืชในพืชจนสุดสุดในสุดเป็นอัศนีกีนแวบโล่งใสเป็นธาตุล้วนเป็นบุญล้วนๆจนไม่บาปเลยพิสดารในพระเจ้าปณิพานนี้แก่กายเข้ากลางนิพพานต่อรู้เราจองถนนในธาตุพิเถาจะพืชแก๊สสว่างโล่งว่างใสกายเป็นตัวเราเป็นแก๊สเป็นเซฟไปหมดแล้วตัวเราไม่มีเป็นกายแก้วเลยใสสว่าง อะไรเข้ามาโดนบนฝากินพัก เข้ากลางหาขยายเป็นจักรวาลแสนโกฏจักรวาล นิพพานเพราะว่าจักรวาล1 2 แสนโกฏจักรวาลนั้นกินละลายแวบโล่งใสเป็นธาตุล้วนเป็นบุญล้วนๆจนไม่มีบาปลงแล้วเข้าเรือล้วนๆพิสดารเป็นอยากเป็นของเป็นหยุดในอยู่นิ่งในกลางพระเรียเลยนะทำจนไม่มีที่สุดต้องนอนนั่งยืนเลยหลับตื่นตัดอะไรที่ไม่รู้ไม่มีรู้หมดอะไรที่ไม่เห็นไม่มีเห็นชัดรู้ชัดแจ่มแจ้งใสแล้วพิสดารเรือทั้งวันทั้งคืนทั้งเดือนทั้งปีทั้งนาทีวินาทีไม่มีการถอนถอยนะ การรู้จะพักผ่อนนอนหลับแต่ในธาตุในธรรมเนี่ยไม่มีการพักทำงานตลอดงานเข้านิโรธเข้านิพพานเข้าโรธดับใหญ่จนสุดกลางของสุดๆไปหมดกลางของหมดไม่มีเป็นแก๊สกดใสที่ทำจนสะอาดโล่งใส เป็นธาตุบุญไม่มีบาปหมดแล้ว บุญ บุญไหลบุญพอเข้านิพพานพอเข้ากลางของกลางก็สนิทดีต้นท้ายก็มาซ้อนในกลางธาตุถึงปลายธาตุกินแวบเดียว ยุคทมิฬสิ้นเชิงทำจนหมดบาปเลยไปทุกวันเนี่ยที่เขาทะเลาะเบาะแว้งนั่นน่ะคนบาปครองโลก เขาเรียกว่ายุคทมิฬครองโลกคนที่ทำชั่วตามาทำก็ให้เราวุ่นวายอ่ะ พอเราปวดเป็นแก๊สกดกินละขยายแวบ ไม่มีเหลือแล้วใสแจ๋วมีบุญบุญบารมีได้เฉียบขาดเฉียบขาดของปลายจากปลายเข้าหากลางเขาไม่พาทำเรื่อยไปไม่สะอาดชัดใสไม่มีสุดนะทำเรื่อยไป หลับตาก็ทำลืมตาก็ทำนั่งนอนยืนเดินหลับกลางของหานิพพานนิพพานใสแจ๋วใสละเอียดแท้ไม่มีสุดหลับตาเห็นลืมตาก็เห็นชัด หลับตาลืมตา ตัดไม่ตัดสอะไรที่ไม่รู้ไม่มีรู้หมดเห็นชัดรู้จะแจ่มแต่ทำเรื่อยไป ไปอย่างนั้นทำ มันรู้จักพักผ่อน นอนโดยแต่ในธาตุในธรรมเข้านิโรธกับนิพพานไหม ใสแจ๋วเลยนะ จะอยู่รอดปลอดภัยใสสว่าง อยู่ในศูนย์บุญไม่มีบาปหมดแล้ว บุญก็กันด้วยบารมีรัศมีกำลังเลยเฉียบขาดเฉียบขาดของปลายธาตุธาตุคือดินน้ำลมไฟตัวเราธรรมคือในศูนย์กลางธาตุมีดวงใสเรียกว่าดวงธรรมระหว่างดวงระหว่างกายทั้งปลายกลางต้นนิพพานใสเรียกบุญก็มาหล่อเลี้ยงจากพระนิพพานพระพุทธเจ้ากายใสจะไหลเข้ามา กายเราเป็นแก้วหมดเลยทะลุ กลางก็หมุนฝาเข้ากลางไปหานิพพานอยู่ไม่มีที่สุดทำเรื่อยไปหลับตาก็เห็นลืมตาเห็นชัดแจ่มแจ้งไปทำอยู่ลมนี้ไป ตัดรู้อะไรไม่รู้ไม่รู้อะเห็นเห็นชัดรู้ชัด ทำเลยไป อยู่อารมณ์นี้ตลอดไปนอนนั่งยืนเดินก็ให้มันแจ่มแจ้ง ทำมาแล้วเป็นอดีต ทัพทวีเดินเครื่องว่าอดีตมาซ้อนปัจจุบัน ปัจจุบันไปซ้อนอนาคตเก็บปฏิผลิตจะไปผ่านพวกเป็นวิชาต่างๆวิชาลบทำงานตรวจงานต้นคิดกินอะไรแวบลงใส ไม่มีบาปเลยใสแจ๋วปุ่นกันไปหมดจนสะอาดชัดใส ล้างบาปสิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ ให้อยู่รอดปลอดภัยใสสว่างไม่ต้องมานั่งทะเลาะเบาะแว้งกันเหมือนทุกวันนี้ เนี่ยที่เขาทะเลาะกันเนี่ยคนบาปของโลก หมด พอเดินเครื่องเนี่ยกายพวกนี้เข้ามากายสว่างหมดแล้ว ยุคทมิฬหมดไปกินอะไรแล้ว พอเดินดูเข้ามาตรงปลายท่านขาวใสเขาเรียกถิ่นตาขาวพอจะเป็นชาติไหนภาษามากายใสเป็นแก้วใจเป็นสว่างโล่งใส เป็นตาขาวคน เรียกว่าหลวงต้นไหนต้นต้นต้นนิพพานบุญมันไหลถึงปลายธาตุกินอะไรแวบ เข้ากลาง พอต้นนิพพานใสขึ้นใหญ่ไหม ต่อไปพวกเราจะเป็นชาวศรีวิไลชาวศรีวิไลนี้หมดบาปแล้ว ไม่มีบาปแล้วทำแต่บุญ สร้าง ไม่ทำบาปไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พูดผิดทางกามไม่พูดเท็จคำหยาบเพ้นไม่โลภอยากได้ก็ไม่พยาบาทจะไม่มีทำความชั่วทำแต่ดีด้วยตรงไปเข้ากลางนิสัยเรียกใหญ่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 แสนโกจังหวัดกินระว่างใสตัวเราไม่มีแล้ว ใสเป็นแก้วครับแล้วลองลืมตามาดู หลับตาลืมตาเหมือนกันชัดแจ๋ว ตัวท่านเป็นกายใสเป็นแก้วแล้ว เป็นชาวศิวิไลซะ ชาวศิวิไลตัดปิดบาปแล้วเขาเรียกปิดอบาย เนี่ยหมุนฝามันจะวิ่งไปเรื่อย แจ่มแจ้ง เห็นชัดนะเดินเครื่องขังของกลางจะเป็นกายเดียวกันหมดทะลุกันไป พระเจ้าพระนิพพานเดี๋ยว